ยังจำ คดีเสี่ยจั๊บสุทัศน์
ศิวาภิรมย์รัตน์
ศิวาภิรมย์รัตน์
ใช่ค่ะ
นักธุรกิจ
อืม
ที่มีประวัติยาวเป็นหางว่าวขณะเดียวกัน ในทางการเมืองก็เป็นระดับเจ้าของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งด้วย
อืม
เศรษฐกิจใหม่นั่นแหละ
ค่ะ
เป็นเจ้าของพรรคนั้น ยังจำคดีนี้ได้ใช่ไหม
จำได้สิ
ซิ่งเบนลี่บนทางด่วน
ค่ะ
ไปชนปาเจโร่ปาเจโร่กระเด้งไปอีกเลนหนึ่งจึงถูกรถดับเพลิงของอพปรบางรักซึ่งจะวิ่งไปช่วยคนแถวๆอุดมสุข
โอ้โห ใช่ค่ะ เกิดเหตุไง
ชนซ้ำ
ซ้ำอีกก็เละไปเลยอ่ะ
โอ้โหเละตุ้มเป๊ะไปเลย
อืมต้องบอกว่าเละมากสำหรับปาเจโร่
หลังเกิดเหตุจำได้ใช่ไหมหลังเกิดเหตุจำได้ใช่ไหมถ้ามี ภาพเหตุการณ์ครั้งนั้นก็เอาขึ้นมาดูเพื่อรีมายเพื่อทวนความทรงจำกันเลยนะครับ นะครับนะครับนะครับ ก็ หลังจากเหตุการณ์วินาศสันตโล เสี่ยจั๊บสุทัศน์ กับสาวสวยคนหนึ่ง
ค่ะ
ก็ขึ้นรถแท็กซี่ ไม่แน่ใจว่าเดินลงทางด่วนและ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 เรียกแท็กซี่เพื่อที่จะหลบออกจากที่เกิดเหตุ
อืม
หรือ หรือหรืออยู่ค่อนๆจะเชิงทางด่วนเชิงเชิงทางลงแล้วล่ะแล้วแท็กซี่มันย้อนมันย้อนขึ้นมารับผมไม่แน่ใจ
ก็เลยเดินลงได้ อืม ค่ะ
เอาเป็นว่า ขึ้นทางด่วนเออขึ้นขึ้นขึ้นแท็กซี่เพื่อหลบจากที่เกิดเหตุ
ค่ะ
อาสาเห็นแถวนั้นก็ไปดักหน้าดักหลังบล็อกแล้วก็บีบให้ต้อง
ไปโรงพัก
เปลี่ยนเป้าหมายไปที่สนทางด่วนหนึ่งแทนโอเค
สนทางด่วนหนึ่ง
แต่ แต่แต่แต่ มันก็มี มีดราม่าเกิดขึ้น
ค่ะ
เขาว่ากันว่า ไอ้ตอนเกิดเหตุเนี่ยตอนเกิดเหตุมันก็เที่ยงคืนครึ่งของวันที่
แปด
ของวันที่เจ็ด
อืม
เที่ยงคืนครึ่งของวันที่เจ็ด
อืม
ถ้าใช้ศัพท์บ้านๆ
ค่ะ
แต่มันก็คือเกือบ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 ตีหนึ่งของวันที่แปด
เข้าสู่ ใช่
เกือบเกือบตีหนึ่งของวันที่แปด
อืม
กลมๆอย่างนั้นนะแต่คือที่เที่ยงคืนครึ่งของวันที่เจ็ดนั่นแหละ
ค่ะ อืม
ก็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 ขณะที่ กดดันให้ต้องไปที่สนทางด่วนหนึ่ง ก็มีบุคคลคนหนึ่ง ก็มีบุคคลคนหนึ่ง
คน
พร้อมด้วยผู้ติดตาม
ค่ะ
บุกขึ้นไปที่
สน
สนทางด่วนหนึ่ง
ทางด่วนหนึ่ง ใช่ค่ะ ไปที่โรงพักเนี่ยพูดง่ายๆ ไปที่โรงพัก
แสดงตนว่าเป็น
บิ๊กสักคนหนึ่งอืม
อธิบดี เป็นบิ๊กตำรวจเป็นบิ๊ก ดี เอส ไอ
ค่ะ
พาเสี่ยจั๊บสุทัศน์ลงจากสนทางด่วนหนึ่ง
ค่ะ
ไปโรงพยาบาลตำรวจ
โดย ค่ะ
ไปโรงพยาบาลตำรวจ
อืม
ขณะที่จะพาตัวจากโรงพักทางด่วนหนึ่ง เคลื่อนออกไปนั้นก็จะมีจยยของตำรวจทางด่วนหนึ่งขับนำทางไปก่อนละ
เออ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าอย่างนั้น และและและปลายทางที่โรงพยาบาลตำรวจ มีคนเห็นอีกเขาบอกว่าไปถึงโรงพยาบาลตำรวจตอนตีสี่ครึ่ง
ตีสี่ครึ่งของวันที่เกิดเหตุ
ของวันที่แปดก็คือเช้ามืดละ
อืม ใช่ ใช่ค่ะตีสี่ครึ่ง
จากเกือบเกือบตีหนึ่งก็เคลื่อนมาถึงตีสี่ครึ่ง
ตีสี่ครึ่งผ่านไปหลายชั่วโมง
เขาบอกว่า จึงเพิ่งไปถึงโรงพยาบาลตำรวจ
อืม
มันก็มีคำถาม บิ๊กตำรวจจริงหรือไม่บิ๊ก ดี เอส ไอ จริงหรือไม่
แล้วเอาตัวไปได้ไง
แม้ว่าจะเป็นบิ๊กตำรวจบิ๊ก ดี เอส ไอ จริงคุณมีสิทธิ์อะไร ในการที่จะพาตัว ผู้ก่อเหตุลงจากโรงพัก ตำรวจทางด่วนหนึ่งปล่อยให้ใครก็แล้วแต่
จะอ้างอะไรก็แล้วแต่อืม
เอาตัวผู้ก่อเหตุ ไปจากโรงพักได้อย่างไร
เออทำไมไม่คุมตัวไว้ก่อนหรือจัดการไว้ก่อนอืม
มันก็มีคำถาม เนื่องจากมีการอ้างว่าเป็นเป็นเป็นบิ๊ก ดี เอส ไอ
อดีตบิ๊ก ดี เอส ไอ อืม
ดังนั้นดังนั้นผู้สื่อข่าวอีกกลุ่มหนึ่ง เขาจึงเอาไมค์ไปจ่อปากคุณไตรยฤทธิ์
ค่ะ
เตมหิวงศ์
อธิบดี ดี เอส ไอ คนปัจจุบันเนี่ยแหละอืม
เขาจะว่าเอาภาพเอาอะไรให้ดูด้วย
ค่ะ
ไปฟังอธิบดีไตรยฤทธิ์
ตอบอย่างไรกับเรื่องนี้หลังจากเจอผู้สื่อข่าวไปซักถามประเด็นนี้นะคะไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
ตอบคำถามสักนิดหนึ่ง
เพราะผมได้ข่าวว่าไปเขียนว่าเป็นอดีตตำรวจ หรือเป็นตำรวจเก่า ผมไม่ใช่ตำรวจเก่า ผมมาจากสายแพทย์นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่ไปแอบอ้างเนี่ย ถ้าเป็นจริงนะ ผมว่าเขาไม่กล้าแอบอ้างแบบนี้หรอก มัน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 ไม่ make sense อะนะ จริงไหมฮะ ท่านจะไปประกาศเลยผมเป็นผู้บัญชาการโน่นนี่ถูกไหมครับ ไม่มีหรอกครับ แต่ผมผมว่ากรณีนี้เป็นการเต้าข่าวอีกแล้ว
โอเคเป็นการเต้าข่าวอีกแล้ว
อ่าเป็นการเต้าข่าวอีกแล้ว
เอาเป็นว่า อธิบดีไตรยฤทธิ์เนี่ยเป็นนายแพทย์
ใช่ค่ะไม่ได้มียศไม่ได้เป็นตำรวจที่มาอยู่ ดีเอสไอ
แต่ตามข่าวที่เขาพูดกันปากต่อปากเขาบอกว่ามียศตำรวจข้างหน้า
เออเป็นอดีต
ถ้าเป็น Big ดี เอส ไอ จริงมันก็ต้องเป็นอดีต Big เอ เอส ไอ ดีเอส
ค่ะ
ไอ
อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะเพราะมีตำรวจย้ายไปอยู่
โอเค
ดี เอส ไอ เยอะนะมียศตำรวจเนี่ย
แต่ไอ้เรื่องนี้มันเป็นประเด็นร้อนตกลงตกลงไอ้คนที่อุ้มเสี่ยจั๊บลงจากโรงพักเนี่ยมันเป็นใครวะ
ใคร แล้วทำไมอุ้มได้ตำรวจถึงยอมปล่อยให้ไปเอางี้ดีกว่าก็ต้องบิ๊กพอสมควรหรือเปล่า
สมมุติว่าไอ้คนอุ้มลงไปไม่ใช่บิ๊กตำรวจไม่ใช่บิ๊ก
อืม
ดี เอส ไอ ก็ไม่ใช่ว่าจะหมดประเด็นนะประเด็นก็คือคุณตำรวจทางด่วนหนึ่งคุณปล่อยไปได้ไง
ค่ะ ปล่อยได้ไง เขามาอ้างว่าอ้างเป็นใครก็ตามเนี่ยปล่อยตัวไปได้อย่างไร อืม
ปฏิกิริยาจากสังคมก็เกิดขึ้นทันทีตัวอย่างเช่นดราม่าแอดดิก
ค่ะ
โพสต์เลย
โพสต์ข้อความดังต่อไปนี้นะคะลองต่อจิ๊กซอว์เรื่องดูนะคะกู้ภัยให้สัมภาษณ์ถึงชายปริศนาอ้างตัวเป็นอธิบดี ดี เอส ไอ ไปช่วยคนขับเบนลี่เบนเล่นะคะที่โรงพักประเด็นนี้สื่อไปสอบถามทางอธิบดีคนปัจจุบันอธิบดียืนยันไม่ใช่ตัวเขาแน่นอนซึ่งก็ตรงกับของกู้ภัยที่เช็คข้อมูลว่าคนที่เห็นก็ไม่ใช่อธิบดี ดี เอส ไอ คนนี้เอาอธิบดีคนก่อนๆมาไล่เช็คดูก็ไม่ใช่สักคนแล้วชายปริศนาคนนี้มันคือใครกันทำไมตำรวจปล่อยให้คนขับไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจเลือดกับคนนี้แทนที่จะไปกับรถตำรวจ
นั่นน่ะสิ
ทำไมคะยอมปล่อยไปได้ไงอ่ะ
ประเด็นประเด็นไม่ใช่ผู้ชายคนนั้นหรือคนกลุ่มนั้นเป็นใคร ประเด็นประเด็นหลักนะมันอยู่ตรงที่ตำรวจสน.ทางด่วนหนึ่งคุณ
ยอมปล่อยไปได้ไง
คุณปล่อยตัวผู้ก่อเหตุไปกับกลุ่มคนกลุ่มนั้นไปได้อย่างไร
แล้วรู้จักชายปริศนาคนนั้นหรอถึงยอมปล่อยไป
ดังนั้นดังนั้นดังนั้นตำรวจ เอ่อทางด่วนหนึ่งคุณต้องตอบคุณต้องตอบ
ต้องอธิบายอ่ะ
คุณต้องตอบ คุณ คุณรู้จักกับคนกลุ่มนั้นไหม
เออทำไมถึงยอมปล่อยตัวไปได้มันผิดปกตินะผิดปกติวิสัย
ถ้าคำตอบของคุณก็คือไม่รู้ว่าเป็นใคร
แล้วยิ่งยิ่งแล้วใหญ่เลย
ยิ่งมีคำถามหนักกันเข้าไปอีก
ยิ่งแล้วใหญ่เลยปล่อยแล้วปล่อยไปได้ยังไงอ่ะถ้าไม่รู้จักอ่ะ
เออ
อืม